ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 3 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของ บ่ายโมงนี้กันดีกว่าเรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ด่วนเลยนะเมื่อมาดามแป้งทาบทามเอริก คาห์ลสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยเมื่อกลายเป็นข่าวใหญ่สะเทือนวงการฟุตบอลไทยเมื่อมาดามแป้งทาบทามเอริก คาห์ลเข้าสู่ทีมชาติไทยเป็นที่เรียบร้อยเตรียมเจอกับหน้าของศึกเอเชียนคัพ 2024 รอบคัดเลือกในช่วงเดือนมีนาคมนี้ซึ่งมาดามแป้งเอริก คาห์ลเปิดบ้านต้อนรับเอริก คาห์ลหลังเข้ามาสวัสดีปีใหม่ 2025 จากการที่ระหว่างนี้เดินทางกลับมาพักผ่อนที่ประเทศไทยเนื่องจากว่าฟุตบอลลีกที่เดนมาร์กหยุดพักเบรกหนีหนาวโดยเขาคนนี้อายุ 23 ปีตำแหน่งแบ็กซ้ายลูกครึ่งไทยสวีเดนดีกรีตัวหลักสโมสรในซุปเปอร์ลีกเดนมาร์กการันตีคุณภาพจากที่เคยติดทีมชาติสวีเดนชุดเยาวชนและทาบทามการรับใช้ทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยศึกเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเดือนมีนาคมรอลุ้นกันได้เลยนะคะเป็นแต่ว่างานนี้มาดามแป้งก็ได้โพสต์อย่างเป็นทางการนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเห็นน้องคนนี้มาร่วมเชียร์กันด้วยเยอะๆนะครับฝากไปให้กำลังใจติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับโดยเลยนะอันดับโลกเปลี่ยนหลังทีมชาติไทยบุกไปพ่ายทีมชาติเวียดนามรอบชิงชนะเลิศนัดแรก ควันหลงหลังเกมอาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกทีมชาติไทยยุค New Gen ภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาสดาอิชิอิบุกพ่ายทีมชาติเวียดนามภายใต้การนำทัพของคิมซังซิกกุนซือชาวเกาหลีใต้ไปอย่างสุดระทึก 1-2 โดยเหงียนชวนซอนหรือว่าบราฟาเอลสันเฟอร์นันเดสกองหน้าโอนสัญชาติบราซิลทีมชาติเวียดนามเหมาคนเดียว2ตรงในการแข่งขันในครั้งนี้ฟีฟ่าประกาศให้ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน 2024 เป็น A-Match นับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งระดับ Tier 1 ซึ่งนั่นทำให้การคิดคะแนนของอันดับโลกนั้นจะอยู่ระดับเดียวกับการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์จากเกมดังกล่าวส่งผลให้ทางด้านของสถานการณ์แบบเรียลไทม์ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยติดลบไปลบ 2.97 คะแนนคะแนนสะสมรวมของไทยที่ 1,227.89 คะแนนซึ่งนั่นก็ทำให้อันดับโลกของทัพช้างศึกทีมชาติไทยร่วงหล่นไปอยู่อันดับที่ 97 ของโลกในครั้งนี้เป็นที่เรียบร้อยโดยโมซัมบิกแซงขึ้นไปรั้งอันดับที่ 96 ของโลกในครั้งนี้ด้วยซ้ำไปครับแต่ผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรฝากไปให้กำลังใจและก็ไปเชียร์ทีมชาติไทยกันเยอะๆนะครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะฮะคิมซังซิกพอใจผลงานเวียดนามหลังเปิดรังชนะทีมชาติไทยนะ โดยการนี้กุนซือทัพดาวทองมอบชัยชนะเหนือทัพช้างศึกเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทางด้านของแฟนบอลเวียดนามในครั้งนี้ โดยคิมซังซิกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติเวียดนามได้เปิดเผยหลังเกมที่เปิดบ้านชนะทีมชาติไทยไป 2-1 ศึกอาเซียนมิตซูบิชิเอเลคทริกคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันที่ 2 มกราคมที่ถึงนี้โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งนะฮะคิมซังซิกได้เปิดเผยบอกว่าชัยชนะเหนือไทยคือของขวัญปีใหม่ของทีมที่มอบให้กับแฟนๆอย่างที่ปาร์คคังซอเคยพูดเอาไว้เวียดนามไม่จำเป็นจะต้องกลัวไทยอีกต่อไปแล้วและเหมือนที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าไม่มีภูเขาไหนที่เราไม่สามารถจะข้ามได้หากนักเตะจะสามารถคงพัฒนาจุดแข็งของตัวเองต่อไปในวันนี้หลังผ่านไปจากทั้งหมด 27 ปีเวียดนามก็สามารถเอาชนะไทยได้ที่บ้านแล้วผมมีความสุขเป็นอย่างมากนี่คือของขวัญให้กับแฟนๆในช่วงต้นปี 2025 เมื่อพูดถึงเทคนิคของเวียดนามในเกมนี้โค้ชเกาหลีใต้ก็ได้กล่าวบอกว่าผมวิเคราะห์ทีมของผมและก็คู่แข่งก่อนที่จะวางแทคติกต่างๆเป้าหมายของผมคือลงสนามเพื่อชัยชนะไทยแข็งแกร่งและก็มีสภาพร่างกายที่ดีผมบอกให้ชวนซอนเล่นให้เด็ดขาดขึ้นทีมเวียดนามแข็งแกร่งมากในวันนี้เล่นได้ดีมากและก็ได้รับชัยชนะคิมซังซิกก็ได้กล่าวสำหรับโปรแกรมการแข่งขันในศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ทีมชาติเวียดนามจะบุกมาเยือนทีมชาติไทยวันที่ 5 มกราคมที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play YouTube BG Sport Facebook และก็นกพัช 2 2 ช่อง 667 ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงสุภโชคเปิดเผยที่ลงช้าเป็นเพราะเป็นแผนที่เตรียมไว้อยู่แล้วนะเมื่อนารุกทัพช้างศึกมองเกมนัดชิงเป็น2เป็นบททดสอบของทีมที่ทีมต้องผ่านไปให้จงได้โดยสุภโชคสารชาติกองกลางทีมชาติไทยได้เปิดเผยหลังทีมพ่ายกับทีมชาติเวียดนามไป 2-1 ศึกชิงแชมป์อาเซียน 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกโดยเจ้าเจ๊กได้เปิดเผยบอกว่าเป็นแผนที่เราเตรียมกันมาดีอยู่แล้วในการส่งผมกับแบงค์หรือสุพนัทเหมือนตาลงไปทีหลังหากตอนส่งผมลงไปสกอร์ยังเสมอเกมอาจจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเพราะเป็นแผนที่เราวางไว้แล้วแต่ไม่เป็นไรครับยังดีที่พวกเราเองนั้นยังยิงประตูคืนมาได้1ลูกทุกคนเองก็มีประสบการณ์จากเกมฟิลิปปินส์มาแล้วเราเองก็กลับมาเกมกับเวียดนามก็เป็นอีกหนึ่งบททดสอบที่เราต้องผ่านไปให้จงได้ซึ่งผมเชื่อว่าเราจะทำได้เป็นเรื่องที่ดีเป็นอย่างมากที่แฟนบอลจะเข้ามาเต็มสนามเพราะจะส่งผลต่อนักเตะฟุตบอลอย่างแน่นอนเสียงเชียร์จากแฟนบอลจะทำให้พวกเรานั้นเล่นได้อย่างเต็มที่ผมเชื่อว่าเกมหน้าทุกอย่างจะเข้าหาและเข้าทางเราและพวกเราจะคว้าแชมป์ให้จงได้สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบกับทีมชาติเวียดนามณสนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ 5 มกราคมเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play BG Sport Facebook และก็นกพัชและก็ True Sport 2 ช่อง 667 ในครั้งนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจและก็ไปร่วมเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับเราเป็นแชมป์แน่แฟนบอลเวียดนามมั่นใจได้ชูโทรฟี่อาเซียน 2024 บนแดนสยามชัวร์อย่างแน่นอน โดยการนี้ไม่เคยดีด้าแบบนี้มาก่อนเมื่อกองเชียร์เวียดนามมั่นใจว่าจะบุกไปโชว์ถ้วยนะฮะอาเซียนคัพ 2024 ที่ประเทศไทยอย่างแน่นอนสุฮกเหงียนซวนชอนใช้ใดแข้งไทยต้านไม่อยู่อย่างแน่ในครั้งนี้ โดยผลพวงจากการที่ทีมชาติเวียดนามเปิดบ้านเอาชนะทีมชาติไทยไป 2-1 ในศึกฟุตบอลอาเซียนคัพ 2024 รอบชิงชนะเลิศนัดแรกเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาโดยเจ้าถิ่นนั้นได้ 2 ประตูจากเหงียนชวนซอนหรือว่าราฟาเอลสันยอดกองหน้าโอนสัญชาติของไทยที่ยิงไปแล้วมากถึง 7 ลูกนำเป็นดาวซันโวอยู่ในเวลานี้ล่าสุดแฟนบอลเวียดนามออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกออนไลน์พร้อมกับยกย่องบรรดานักเตะของพวกเขาที่โชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมว่าสามารถกลับมาล้มเบอร์หนึ่งอาเซียนได้สำเร็จเก็บผลการแข่งขันที่ได้เปรียบไปก่อนในยกแรกและยังมองว่าควรได้ประตูมากกว่านี้รวมถึงทางด้านของแฟนบอลก็ถูกชื่นชมเหงียนชวนซอนว่ามีความจริงๆนะฮะมีความคมจริงๆในการทำประตูในครั้งนี้ในขณะเดียวกันชาวเน็ตของทัพดาวทองหลายคนก็มั่นใจได้เลยนะว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ในครั้งนี้อย่างแน่นอนและก็พร้อมชูถ้วยที่ประเทศไทยในครั้งนี้ด้วยซึ่งหากทีมชาติเวียดนามได้แชมป์อาเซียนหนนี้จริงจะเป็นครั้งที่ 3 ต่อจากปี 2008 และก็ปี 2018 สำหรับโปรแกรมรอบชิงชนะเลิศนัดที่ 2 ทีมชาติไทยจะเปิดบ้านพบเวียดนามวันอาทิตย์ที่ 5 มกราคมณ สนามราชมังคลากีฬาสถานโดยบัตรเข้าชมหมดเกลี้ยงนะฮะคาดกันว่าจะเต็มความจุ 47,000 ที่นั่งอย่างแน่นอนโดยจะเริ่มฟาดแข่งกันเวลา 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 AIS Play YouTube BG Sports Facebook นกพัฒน์แล้วก็ True Sports 2 ช่อง 667 ในขณะนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรไทยแลนด์สู้ๆนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงผิดพลาดทำได้แพ้เลยนะสิ่งที่อยากจะบอกหลังทัพช้างศึกทีมชาติไทยพ่ายเวียดนามในครั้งนี้โดยวันนี้บอกได้เลยนะฮะขอเปลี่ยนบรรยากาศการวิพากษ์วิจารณ์ทีมชาติไทยกันบ้างหลังจากที่เรานั้นออกไปพ่ายศึกที่เวียดนามนัดชิงชนะเลิศในเกมแรกของศึกอาเซียนคัพโดยกันนี้บอกได้เลยนะว่าก่อนอื่นต้องเข้าใจนะครับว่าโค้ชผู้เป็นโค้ชจำเป็นจะต้อง rotation นักเตะหลายตำแหน่งเพราะทัวร์นาเมนต์นี้โหดสุดๆพอๆกับฟุตบอลโลกเลยก็ว่าได้คือถ้าเข้าชิงต้องซอยยิกๆถึง8นัดแถมต้องเดินทางข้ามประเทศตั้งแต่รอบแรกในเวลาเพียงแค่ครึ่งเดือนนักเตะจึงทั้งอ่อนล้าและก็เบียดกับอาการบาดเจ็บทีมที่บุกไปเยือนเมืองเหงียนจึงไม่ใช่ทีมที่เรียกว่าดีที่สุดหรือเต็มอัตราศึกโดยรวมแล้วผมว่าเราก็ไม่ได้แย่นะอย่างน้อยก็ยังครองบอลได้ไม่สเปะสปะพลังเล่นอย่างระมัดระวังพอสมควรขณะที่เจ้าถิ่นก็ไม่ได้สร้างความกดดันให้กับเราสักเท่าไหร่และจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 0-0 พูดกับตนเองในใจว่าถ้าไม่พลาดกันเองน่าจะควักผลเสมอกลับออกไปได้อย่างต่ำแต่เราก็พลาดจนได้ไม่ใช่ลูกที่2ที่นะครับที่พลาดประตูแรกก็มีต้นเหตุจากความผิดพลาดเมื่อกองหลังคนหนึ่งไปเสียบอลง่ายหน้าเขตโทษจนถูกฉกไปยิงและนำมาซึ่งลูกเตะมุมประตูที่2พลาดมหันต์เพราะนันทะลึ่งไปบล็อกหลบเขาแบบนั้นมันเสี่ยงมากเกินไป และไม่ควรทำแต่ตอนตามหลัง 1-0 เนี่ยทีมชาติไทยก็พยายามเร่งมากจนเกินไปหน่อยจริงๆแล้วยังไม่ต้องรีบเร่งขนาดนั้นก็ได้เพราะบอล2นัดเนี่ยมีอีกเกมให้แก้ตัวแพ้ประตูเดียวดีกว่าแพ้2ประตูควรเล่นอย่างอดทนพลางรอจังหวะไปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยมาเร่งในช่วง10นาทีสุดท้ายก็ยังไม่เสียหายอย่างไรก็ตามเมื่อตีไข่แตกได้สำเร็จทำให้โมเมนตัมเหวี่ยงกลับมาที่เราแบบเต็มๆลองตีไข่แตกไม่ได้และแพ้ด้วยสกอร์ 0-2 รับรองทัวร์นาเมนต์แหลกลานคาบ้านบ้านกระจุยกระจายอย่างแน่นอนนะครับงานนี้ และนี่ก็เป็นข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ 3 มกราคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ